สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้นะคะ วันนี้พี่บัวจะพามาดูต้นฮกหลงนะคะ ฮกหลงตัวนี้ ได้มาครอบครองประมาณ4 เดือนแล้วนะคะ เลี้ยงไว้ตั้งแต่เป็นฟอร์มเล็กๆนะคะ จนโตแน่น ตอนนี้เป็นกระถางเก่าของ คุณป้านะคะ คุณป้าขายให้ แกบอกว่าแกเปลี่ยนกระถางมาได้สักปีกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ ยังไม่เคยแยกไปไหนนะคะ หัวมันก็เลยแน่นอย่างเงี้ยเห็นไหมต้นมันแบบแน่นมากเลย ตะกี้ลองนับดู ได้ประมาณ20นะคะ20กว่าๆมันนับยากเพราะมันแน่นกันมากค่ะ ตัวนี้ถ้า ลูกค้าไม่รับกะว่าจะแยกขายนะคะ สวยมาก นี่ใบเต็มที่เขานี่กัดสีเต็มที่ ที่มันออกจะ ค้ำๆนิดนึงเหมือนมันจะเริ่มทิ้งใบนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้รองน้ำถาดน้ำไว้ข้างล่างนะคะ กลายเป็นเนี่ย ใบมันเหี่ยวทิ้งไปทีละใบเนี่ย2 3 4 5กำลังจะทิ้ง6กำลังจะทิ้ง7 8เขาบอกว่าถ้าใบมันเหี่ยวแบบนี้ ตัดทิ้งเลยอย่าเก็บไว้ให้เป็นภาระของต้นมันนะคะ ที่แรกไม่ขายนะคะ ที่แรกเขียนใส่ป้ายว่าฮกหลงไม่ขายตั้งแม่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึก อยากขายแล้วค่ะ ขายทั้งฟอร์มกระถางนี้นะคะ รับเองนะคะเพื่อนๆรับเองที่บึงกาฬนะ เพราะว่ามันหนักมากนะคะ แล้วก็ใหญ่มากไม่แน่ใจว่าถ้าส่งทาง ขนส่งจะส่งแบบไหนนะคะ ปกติเราส่งตะกร้าไปรษณีย์เนาะถ้าเป็นกระถางใหญ่ แต่ว่าตัวนี้มันกระถาง big size เข้าไปอีกนะคะ ส่งไม่ได้ก็มารับเองนะคะ ลูกค้า ถ้าสายที่อยากเอาไปผ่าหัวทำพันธุ์ขยายในเหมาะเลยนะคะ เพราะว่า แค่แซะต้นนี่ก็ได้ประมาณ 20-30 แล้วนะคะ จาก ต้นหลักๆนี่ก็ประมาณ 20 ต้น baby นะคะ ใบอ่อนๆที่เป็นเขียวๆแบบนี้คือมันมาจากต้น baby นะคะเนี่ย ขึ้นมา baby ซ้อนกันมาแน่นๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราให้ดูมุมไกลๆนะ นี่มุมนี้สวยมาก ตัวนี้ขายอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะ 8,000 บาท ส่งฟรีในบึงกาฬหรือว่ารัศมี ไม่เกิน 100 กิโลเมตรจากตัวเมืองบึงกาฬนะคะ เราจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แต่ว่า ถ้าไกลกว่านั้นก็ลูกค้าอาจจะต้องมารับเองนะคะ ต่อรองราคาได้ค่ะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงฟอร์มกอนะคะ หรือว่าคนที่อยากเอาไปผ่าหัว เอาไปทำพันธุ์ เอาไปตั้งแม่นะคะ ได้หมดเลยตัวนี้ รับประกันการมีหัวแน่นอน เพราะว่าจริงๆ ตัวนี้ตั้งแต่ได้มา 4-5 เดือนนี้ไม่เคยรื้อเลยนะคะ ไม่เคยรื้อหัว แต่ว่ามันต้องมีหัวแน่นอนนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อตามร้านค้านะคะ ซื้อกับ คนที่เขาปลูกตามบ้านเองเนาะ ตอนนั้นก็ซื้อมาราคาสูงเหมือนกัน ค่ะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งราคาสูง เดี๋ยวให้ดูใบใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ใบเขายังไม่กัดสี หู ตัวนี้เขียวสวยมากเลย เส้นก็เขียว นี่ตัวนี้ก็สวย สวยมากๆ โอเคค่ะ ใครอยากได้ทักมานะคะ ที่ Facebook กระตั้วบอนสีบึงกาฬนะคะ พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่บัวจะใส่คอมเมนต์ ชื่อเฟซชื่อไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สนใจติดต่อมานะ